สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักครึ่งเดือนแรกนะคะของชาวธาตุน้ำนะคะ ประจำเดือนเมษายนค่ะ ชาวธาตุน้ำได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะ ได้แก่ราศีมีนค่ะ กรกฎแล้วก็พิจิกนะช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทย มาดูช่องนี้แล้วก็ใช่เช่นกันยินดีต้อนรับค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเปิดวาร์ปนะคะ รูปแบบความรักความสัมพันธ์เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแก่ทุกๆท่านนะคะ โอเคค่ะ เปิดวาร์ปกันมานะคะ ที่สถานการณ์ในความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำและเขาคนนั้นนะคะ ชัดเจนขึ้นมาใบแรกตกใจเหมือนกัน เหมือนธาตุลมเลย ขึ้นมาก็เป็น3ดาบเลย นั่นแปลว่าเนี่ย ให้รู้ไว้เลยว่าใครที่จะมาดูคลิปนี้นั่นแปลว่าต้องเป็นคนที่มีปัญหาในความสัมพันธ์นะ ไม่ใช่คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ดีๆแล้วมาดูนะ คนละเรื่องกันนะคะ ใครที่ความรักความสัมพันธ์ดีอยู่แล้ว กดออกได้เลย แต่ถ้าใครรู้สึกว่า ฉันก็เจ็บอยู่ในเวลานี้ หรือฉันก็รู้สึกไม่มีความสุขกับความสัมพันธ์ อื่นๆ บอกตัวเองไม่ถูกอ่ะ คุณสามารถไปต่อกันได้ เพราะว่าในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ในบางเคสอ่ะพี่มองเห็นสถานการณ์ความห่างไกลจากความสัมพันธ์นี้ด้วยมี The Chariot มีไพ่เดทขึ้นตรงนี้เป็น The Star เนาะราศีกุม ราศีกรกฎ ราศีพิจิกค่ะ ราศีมังกร แล้วก็ตรงนี้มีราศีตุลด้วยนะคะ ที่เกี่ยวข้อง จากที่เห็นน่ะ มันไม่สบายใจอ่ะ มันเป็นไพ่ของคนที่มันทุกข์จากการทนมานาน แต่ถามว่ามันมีคนใหม่ไหม อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่พี่เมย์มองว่ายังไม่มีคุณไม่ได้รักคนง่ายขนาดนั้นน่ะ กว่าคุณจะผ่านหรือคุณจะจบจากความสัมพันธ์นี้มาได้ คุณดิวกับตัวเองมาแล้วไม่รู้กี่ครั้ง คุณดิวกับความสัมพันธ์นี้มาแล้วไม่รู้กี่ครั้งกับความหวังที่มันมี คิดว่ามันจะดี คิดว่ามันจะดีขึ้น คิดว่าวันหนึ่งความสัมพันธ์นี้มันจะเดินหน้าได้หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่ามันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จจนสุดท้าย คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณได้บทเรียนบางอย่าง แล้วก็มันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าหันกลับไปมองทีไรมันก็ toxic เนอะอะไรประมาณเนี้ยนะคะ หรือกับบางท่านมันสามารถเป็นความสัมพันธ์ที่มันห่างกัน แต่ว่ามันคิดถึง สัมผัสที่ถึงการมีกันและกันในบางเคสที่เป็น friend with benefit ไม่ได้ แรกเริ่มเดิมทีไม่ได้สนอกสนใจ แต่พอไปไปมาๆมันมีความรู้สึกอยากครอบครองขึ้นมานอกเหนือ condition ที่ตกลงกันซะแล้ว อะไรแบบนี้ก็ได้ก็รู้สึก ทุกข์อยู่ในเวลานี้อีกเคสหนึ่งในเคสมันคือเป็นอย่างแรกที่บอกนะฮะพยายามในความสัมพันธ์มาเป็นระยะเวลานาน แต่ก็ ไม่ประสบความสำเร็จสักทีอะไรเงี้ย จนในบางเคสอะมันแค่ถอยห่างใช่ป่ะแต่ในบางเคสคือการบล็อกคือการปิดกั้นไปเลย แล้วก็ไปโฟกัสกับ อะไรหลาย ๆ อย่างให้ตัวเอง คุณไม่อยู่นิ่งเลย คุณพยายามที่จะทำให้ตัวเองยุ่งตลอดเวลา แล้วก็ไม่อยู่นิ่ง เพราะมีความรู้สึกว่า พออยู่นิ่งทีไรเราทุกข์แล้วเรารู้สึกแบบ เราคิดมากอ่ะ บางทีมันฟุ้งๆอะไรเงี้ยเลยแบบ คิดอย่างอื่นทำอย่างอื่นไม่เป็นตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะ ไปดูกันไปดูความคิดความรู้สึกนะที่คุณมีต่อเขาเวลาจะไปไหว้พระหรือขอพรคุณก็ใช้ชื่อนามสกุลเขาในการอธิษฐานนี่แหละไม่ใช่ใครหรอกนะฮะ ไปดูซิว่าแบบ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ขอไพ่หน่อยค่ะคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาชาวธาตุน้ำ The World สามารถเป็นความสัมพันธ์นอกเหนือจากนี้คือพฤษภ สิงห์ พิจิกกุม ได้นะฮะมี The World ขึ้นมีไพ่สามไม้เพราะว่าเราห่าง มีไพ่ Queen Queen ถือดาบนะคะ แล้วก็มี The Sun ค่ะ มีไพ่เจ็ดถ้วย แล้วก็มีไพ่ The High Priestess ไม่เห็นการสื่อสารในความสัมพันธ์นี้ ไม่เห็นการ take action แบบเป็นเรื่องเป็นราว แต่ว่า คิดถึงตลอดส่องมองตลอด เดี๋ยวไปดูกันมี High Priest ขึ้นมาด้วย โอเค อ่ะไปต่อนะคะไพ่เขาค่ะเขารู้สึกยังไงกับคุณคะชาวธาตุน้ำ คนคนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณขอไพ่หน่อยค่ะ คนคนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณดูสิ Hangman ค่ะ มี The Star ราศีกุมค่ะ มีไพ่6ดาบนะคะ มีไพ่10ถ้วยค่ะ ดูซิ แล้วยังไงอีก แล้วยังไงอีกไหนดูซิ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกดูสิ เนี่ย7ไม้ขึ้น แล้วก็มีไพ่ คิงถือไม้นะคะ อ่ะ ขอเรียงสักแป๊บ ไพ่แถวบนนะคะจะเป็นความรู้สึกของคุณแล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะคะนี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้นะคะหน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคนเพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะจ๊ะ จากหน้าไพ่แล้วนะคะชาวธาตุน้ำ พี่ว่าคุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่จับต้องไม่ได้ แล้วก็คุณเลือกที่จะไปโฟกัสอย่างอื่นแล้วคุณรู้สึกว่าเพ้อเจ้อห่างไกลคุณรู้สึกแบบนั้น รู้สึกถึงแบบเรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่ห่างไกลอ่ะยกเว้นบางเคสมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกอินกับมันมากๆแต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่รู้ด้วยนะ ว่าถ้าคุณก้าวไปอยู่ตรงนั้นแล้วคุณน่าจะเป็นทางเลือกตัวเลือกในชีวิตเขา สัมผัสตรงนั้นได้นะคะ โดยที่ความสัมพันธ์นี้คุณเลือกที่จะพิจารณาตามความเป็นจริงเขาคนนั้นน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้าง popular พอสมควรซึ่งคุณก็ต้องยอมรับว่าถ้าคุณได้คนคนนี้มาแล้วคุณจะมีความรู้สึกว่าพี่เมย์มัน finale ที่หนูรู้สึกเงี้ยเพราะหนูมีความรู้สึกว่าต้อง finale แน่ๆเขาต้องแบบ ก็สมกับที่เราจะกลุ้มอะไรเงี้ยสมกับที่เราจะคิดสมกับที่เราจะเจ็บอะไรเงี้ยเดมเคสเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะขึ้นทั้ง The World ขึ้นทั้ง The Sun น่ะ บางคนหน้าตาดีจริง หน้าตาดีไม่พอมีความรู้สึกว่าควงไปไหนแล้วไม่อายใคร โปรไฟล์ดีโปรไฟล์เด่นฐานะหน้าที่การงานคือทุกอย่างคือ ปังปุริเย่มากๆในบางท่านกับคนคนนี้ที่คุณคิดนะพี่มีความรู้สึกนั้นจากหน้าไพ่ แต่มันก็เป็นอะไรที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าบางครั้งฉันก็ต้องสู้รบปรบมือกับคนหลายๆคน เพื่อที่จะได้ไปอยู่ตรงนั้นน่ะมันโอเคจริงหรือเปล่า มันเป็นความรู้สึกอึดอัดแล้วคุณมีความรู้สึกว่าฉันรับไม่ได้ถ้าฉันจะต้องไปสู้แล้วฉันก็ยังต้องแพ้อะไรเงี้ยมันไม่ได้นะ คุณต้องมีความรู้สึกว่าถ้าฉันจะต้องลงสนามฉันคือต้องแบบฉันต้องแบบเข้ารอบเท่านั้นอะไรเงี้ยต้องชนะเท่านั้นอะไรเงี้ย ไม่ขอครองถ้วยร่วมกับใครอะไรเงี้ยไม่ได้อะไรแบบเนี้ยมันเลยเป็นความรู้สึกอึดอัดที่บางทีก็ยังรู้สึกอยู่ในใจแต่ก็เลือกที่จะแสดงออกแบบแข็งกร้าวว่า no ไม่ต้องการเขา ไม่อยากได้เขาเรามีความสุขได้ด้วยตัวเองทั้งที่ภายในใจก็ยังรู้สึกอยู่โอเคไหม หน้าไพ่เขาเป็นยังไงนะฮะ หน้าไพ่ที่ขึ้นมาข้างล่างเนี่ยนะ เขารู้สึกว่าเขายังค้างคาเหมือนเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันยังไม่จบนะ มันเหมือนยังมีเรื่องที่มันยังต้องมาคุยมาพูดแต่มันไม่สามารถไปถึงจุดนั้นได้ ส่วนหนึ่งมันอาจจะมาจากสถานะบางอย่างที่เขาเลือกจากความพร้อมว่าฉันเลือกแล้ว อ่ะถ้าไปเจอคนที่ความสัมพันธ์เป็น third party ใช่เขาเลือกคนของเขาแล้วแล้วคุณเป็นผู้ที่ อยู่ในสถานะที่มาทีหลังหลังจากเลือกไปแล้วเพราะฉะนั้นพัฒนายากเคสที่2มันคือหมายถึงความสัมพันธ์ของคนที่แบบ ยังไม่พร้อมที่จะเลือก เมื่อยังไม่พร้อมที่จะเลือกอะ แล้วคุณต้องการความชัดเจนอะเขาก็ให้ไม่ได้แต่ถามมีความเสียดายคุณไหมใช่ The Star 10 ถ้วย ชัดเจนว่าถ้า เลือกคุณ มาเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน มันน่าจะดี เพราะคุณเป็นคนที่มีคุณสมบัติในการรักครอบครัว พี่มีความรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนรักครอบครัวอย่างหนึ่งเป็นคนรักเด็ก เป็นคนรักครอบครัว เป็นคนที่ เรียกว่าเขาก็อยากได้ความสมบูรณ์แบบ ถ้าเขาจะต้องลงเอยกับใครสักคนหนึ่ง แล้วคุณก็น่าจะเป็นคนมอบ หรือตอบโจทย์ข้อนั้นให้กับเขาได้นะ พี่มีความรู้สึกงั้น ซึ่ง เขาก็แอบมีความรู้สึกว่า แต่ถ้าเขาไม่ได้เป็นคนลงมือทำอะไรเลย แบบไม่ได้ take action ไม่ได้พูด ไม่ได้คุย ความสัมพันธ์นี้มันก็น่าจะหลุดลอย เขามองดูแล้ว เพราะว่ามันเหมือนเป็นสภาวะที่เขามองเห็นคุณเดินลับไปแล้วอะคุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วอะแล้วบางเคสมันคือแบบบล็อกกันไปเลยอะไรเงี้ย คุณแสดงออกชัดเจนได้ว่าเขาไม่มีสิทธิ์ในพื้นที่คุณ อย่างนั้น เพราะฉะนั้นแล้วอะมันก็เลยเป็นเรื่องที่มีความรู้สึกว่าเขาคงต้องแบบทำให้มันคมทำให้มันชัดมากกว่านี้นะ สำหรับคนคนนี้อะจะถามว่าชอบคุณไหมชอบสิ The Star ขึ้น10ถ้วยขึ้น นะแต่มีบางเรื่องที่เขาต้องสถานการณ์บางอย่างเรื่องส่วนตัวบางเรื่องที่ทำให้เขาอะ จะต้องแตะเบรกในความสัมพันธ์นี้ไว้นะฮะเขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนขอไพ่หน่อย คนคนนี้เนี่ยเขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนคะขอไพ่หน่อย Wheel of Fortune มีไพ่2เหรียญนะฮะ มีไพ่10ไม้ค่ะ และมีไพ่ คิงถือถ้วยนะฮะ หน้าไพ่ในบางเคสอะ ตัวเขาเองอาจจะมีความรู้สึกเหมือนแบบ ส่วนหนึ่งเขาอาจจะรู้ว่าคุณที่คุณค่อนข้างทำงานหนักอะ เพราะคุณเป็นคนมีภาระเยอะนะ คุณเป็นคนมีภาระเยอะ คุณเป็นคนสู้งาน คุณเป็นคนอดทน ซึ่งถ้าเขาสามารถมาอยู่ในตรงพื้นที่นี้ ถ้าเขาคอมมิตเมนต์กับคุณด้วยความรักความสัมพันธ์นะ เขาน่าจะแบ่งเบาภาระให้คุณได้เยอะเลยแหละ คนคนนี้ อันเนี้ยสิ่งหนึ่งตอนหนึ่งและที่เขาน่าจะคิดถึงคุณ อาจจะเป็นความคิดถึงโดยที่เขาไม่ได้พูดเรื่องนี้กับคุณ เขาอาจจะรู้ว่าคุณอยู่ในสภาวะแบบ ไม่ได้สบาย แต่เขาก็แบบรู้ว่าแบบถ้าเขาสามารถ support ได้คุณก็น่าจะดีอะไรเงี้ย เคสที่สองมันคือการที่เหมือนแบบ ใครคนหนึ่งที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์แล้วก็เวียนเข้าเวียนออกในความสัมพันธ์เสมอ ใส่ใจดูแล ยอมลดความเป็นตัวเองแล้วใส่ความพยายามแบบเต็มเหนียว ถ้าคุณเคยอยู่ในโหมดนั้นแบบสู้ตายในความสัมพันธ์อย่างเงี้ยนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เขาคิดถึงคุณคุณยังกระบูมแรงอะไรเงี้ย ขว้างไปแล้วก็กลับมาขว้างไปแล้วก็กลับมาคุณเคยอยู่ในสภาวะนั้นน่ะ ปัจจุบันไม่รู้ว่าเขายังเจอคนที่สามารถที่จะอยู่ในสภาวะนี้ได้อยู่ไหมอะไรเงี้ย หรือว่ามันอาจจะแบบ ไม่ได้เจอแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นสภาวะความคิดถึงความรู้สึกเหล่านั้นขึ้นมาก็ได้นะ อ่ะไปกันต่อ ถ้าเขาเป็นคนที่เหมือนแบบชอบเงียบหายทำไมเขาถึงชอบเงียบหายคะขอไพ่หน่อย The Magician นะ ไม่น่าจะว่างนะ สี่ไม้ค่ะ The Magician สี่ไม้ 9ถ้วยนะคะแล้วก็ Justice ค่ะ ถ้านี่คือเคส Third Party ก็ชัดว่าเขาอยู่กับบ้านเขาไม่ได้เดาอะไรยากมากมายนะฮะ 1อยู่กับบ้านเขา 2อยู่กับทางเลือกตัวเลือกช้อยอื่นของเขา A B C D อะไรว่าไป เคสที่3ถ้านี่คือคนโสด ถ้านี่คือคนโสดตัวเขาเองเป็นคนที่ค่อนข้างมีหน้าที่การงานที่จุกจิกวุ่นวาย พอสมควรเลยแล้วก็เป็นที่ต้องการของใครหลายๆคน ไม่ค่อยได้มีเวลาเป็นของตัวเองจากหน้าไพ่ที่พี่เห็นนะคนคนนี้เวลาของเขามักจะแบบต้องไปข้องเกี่ยวกับคนอื่นอยู่กับตัวเองน้อยมากค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่ได้คุยกับคุณเขาก็ต้องไปคุยกับคนอื่นไปอยู่กับคนอื่น แต่ไม่ได้มีเวลาเป็นของตัวเองแบบเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆนะ จากหน้าไพ่แล้วนะ อ่ะไปดูค่ะเพราะอะไรเพราะคนคนนี้ชอบถูกเรียกให้ไปเป็นตัวกลางไปเป็นคนที่ต้องเจรจาไปพูดไปคุยไปสื่อสารอะไรแบบนี้ รู้สึกว่าถ้าให้คนนี้ไปคุยแล้วว่ามันจะ smooth เขาพูดถึงคุณกับคนอื่นไหมคะถ้าเขาพูดพูดว่าไงขอไพ่หน่อยค่ะ เขาพูดถึงคุณกับคนอื่นไหมคะถ้าเขาพูดอะพูดว่าไง สามเหรียญคิดว่าพูดไหมล่ะ <laughs> สามเหรียญนะคะชัดว่าพูดอยู่แล้ว เอาไพ่ไม่ออก ไพ่หนึบ สามเหรียญ Hierophant เนี่ย สามเหรียญแล้วก็ Hierophant Sunrise Queens ถือถ้วยนะฮะจากหน้าไพ่นะคะถามว่าพูดไหมพูดสินะฮะเราพูดว่าไง เนี่ย เป็นคนที่เป็นคนเพื่อนเยอะนะฮะเป็นคนที่แบบมีน้ำใจเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนที่เป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นๆได้บางเคสเขารู้ได้นะว่าคุณเป็นหมอดูอะ <laughs> คนมาดูช่องพี่เนี่ย เคยมีคนไปแปะ ว่าแบบเรียนแบบเป็นช่องหนึ่งที่ recommend ในการที่ถ้าอยากจะเรียนแบบศึกษาการอ่านไพ่อะถ้ามาแบบมาดูกับพี่จะทำให้อ่านไพ่ง่ายขึ้น ขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณมากเลยนะ จากหลายๆคนที่แบบ มาดูอะไรเงี้ย ซึ่งแบบอันเนี้ยบางเคสเป็นอย่างนั้นจริงๆ เขารู้ด้วยว่าคุณอ่าน คุณแบบเริ่มเข้าทางด้านเนี้ย เริ่มศึกษามีความสนใจ นะคะ เกี่ยวกับศาสตร์นี้ แล้วเมาส์มอยด้วยนะ เป็นคนที่เมาส์มอยนะ ถามว่าพูดไหมพูด แล้วก็แต่มันเป็นการพูดในทิศทางที่ดีนะ มีความชื่นชมเพราะหน้าไพ่ขึ้นมาดีหมดเลยนะคะ หน้าไพ่ขึ้นมาดีหมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เขาค่อนข้างพูดถึงคุณในทิศทางที่ดี ว่าแบบเอ้ยก็ดีนะ เป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นได้นะ ความรู้องค์ความรู้ที่คุณมีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านแบบทางด้านศาสตร์การพยากรณ์ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ ความรู้ใดๆที่คุณมีอยู่อะเป็นครูเป็นอาจารย์อะไรเงี้ย คุณค่อนข้าง take care แล้วให้การดูแลได้เป็นอย่างดี ในบางคนเนี่ย เป็นศาสตร์เกี่ยวกับการทำอาหารอะไรอย่างงี้ได้ด้วยนะ ก็ดูจะเป็นกูรูเลยแหละ แล้วก็มองว่าเนี่ย เดี๋ยวก็ประสบความสำเร็จแล้วอะไรประมาณนี้ อันนี้พูดดีนะ ไปดูซิ plan ในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณค่ะ ชาวธาตุน้ำ plan ในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณ Knight ถือเหรียญนะ เขาจะมาเป็นลูกค้าคุณหรือ <laughs> ระวังเขาติดต่อมาดูดวงด้วย Knight ถือเหรียญ King ถือดาบค่ะ มีไพ่5ถ้วยค่ะ แล้วก็อะไรเนี่ย มีไพ่2ไม้ค่ะ เขาน่าจะหาวิธีการบางอย่างในการที่จะเหมือนแบบ มาอุดหนุนคุณ ถ้าเป็นลูกค้าอย่างเงี้ยชัดเจน ถ้าคุณเปิดร้านเปิดอะไรเขาจะอุดหนุนคุณอะไรเงี้ย ถ้าดูดวงนี่ฮาเลยนะ ติดต่อมาเป็นลูกค้าดูดวงเนี่ย แต่หลักๆเนี่ยมันคือการหาเหตุที่จะเข้ามาเพื่อที่จะบ่งบอกถึงความเสียใจ ในครั้งอดีตละกัน ใช้คำนี้เพราะนี่มันเป็นไพ่แบบไพ่ past นะฮะ เรื่องของอดีต เรื่องของอะไรที่มันแก้ไขไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย เขาน่าจะพยายามแบบ ติดต่อมาพูดคุยมาเพื่อที่จะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้น แล้วก็มันจะไม่ใช่การพูดคุยในลักษณะที่สนิทสนมนะ ไพ่เหรียญไพ่ดาบไพ่ไม้เนี่ยมันไม่สนิทหรอก จะพูดคุยแบบให้เกียรติค่ะ แล้วก็รักษาระยะห่างพอสมควร มากพอที่จะไม่เกิดการใช้คำไม่สุภาพซึ่งกันและกัน พี่มีความรู้สึกแบบนั้นนะ จากไพ่นะ คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้ล่ะคะ ชาวธาตุน้ำ คุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้ เดท ชัดไหมชัดเนาะ คุณเป็นคนที่ความสัมพันธ์นี้จบลงไปแล้ว <laughs> มีเดทขึ้นนะฮะ สองถ้วย โถ พี่โถพี่ทั้ง Emperor นะฮะ และ เป็นไพ่ Hermit ค่ะ คุณน่าจะเป็นบทเรียนบทใหญ่ในชีวิตเขาบทหนึ่งเลย ที่ทำให้เขาโตขึ้น ทำให้เขาได้เรียนรู้ว่า เรื่องบางเรื่องอะต้องมืออาชีพมากกว่านี้ มันไม่มีใครอยู่รอได้นาน ความเหงา การที่ต้องเติบโต แต่เพียงลำพัง ทำให้เขาเข้าใจ ว่าการเดินสองคนมันดีกว่าการเดินคนเดียว จากที่เห็น นะคะ เหงาไหมล่ะ นะ ที่สำคัญเป็นความสัมพันธ์ที่แบบจบไปแล้วด้วย พิจิก เมษ แล้วก็ราศีกันค่ะ ไปต่อ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในแบบทิศทางไหนรูปแบบไหนอะคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปใน ทิศทางไหนรูปแบบไหนคะ อยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหนรูปแบบไหนคะ ขอไพ่หน่อยค่ะ The Empress The Fool สี่ดาบ แล้วก็ 7เหรียญนะฮะ สถานการณ์ของความสัมพันธ์นี้เนี่ย เอาจริงๆไม่ได้อยากให้เขาไม่ได้อยากให้คุณมีใครตราบใดที่เขายังไม่ได้กลับมาหาคุณน่ะ ดูเอาแต่ใจตัวเองเนาะ เนี่ยมันเป็นหน้าไพ่เหมือนแบบก็สวยๆหล่อๆไปในพื้นที่ของคุณนั่นแหละ แต่ขอโทษนะ ถ้าจะคุยกับคนอื่นแบบจริงจังอะไม่ได้นะ เพราะตอนนี้คนคนนี้ก็ยังไม่พร้อมถูกป่ะ ติดซัมติงบางอย่างอะไรอยู่ก็ไม่รู้แหละ แต่ว่า มีความรู้สึกว่าของดีเก็บไว้ก่อน ไม่อยากให้คุณไปคอมมิเมนต์กับใครหรอก ก็อยากให้อยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยไปก่อนนะคะ อยากให้คุยจะคุยกับใครจะทำอะไรกับใครยังไงก็ได้ แต่อย่าได้มีคำว่าคอมมิเมนต์เกิดขึ้น ถ้ามันเป็นไปได้ เพราะเขามีความรู้สึกว่า ก็ได้แต่ภาวนาไปก่อนอะไรเงี้ย ว่าแบบอย่าเพิ่งมีใครเลย เพราะตัวเขาก็ทำอะไรยังไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้ นึกออกใช่ไหมคะ ต่อให้เรียกว่าไงอะ ต่อให้วันข้างหน้าเขาจะมีใครไม่ได้อะ มีใครไม่ได้หรือมีใครเพิ่มไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้อยากให้คุณมีคนอื่นอะ เหมือนแบบ อยากให้คุณแค่มีคุณไว้ให้ได้มองคุณไปนานๆก็โอเคแล้วอะอะไรประมาณเนี้ยไม่ครอบครองก็ได้แต่ขอให้ได้มองไปนานๆก็โอเคมั้ง เขาอยาก แนวโน้มเนี่ย แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้ค่ะขอไพ่หน่อยค่ะ The Moon นะราศีมีนนะ ก็ยังไม่ชัดเจนก็ยังมีความคลุมเครือ มี The Moon มี6ไม้The Moon 6ไม้ค่ะ King ถือเหรียญและไพ่ Queen ถือเหรียญ มา หลังจากเราหลีกทางให้เครื่องบินเจ็ตไปแล้วเมื่อกี้เจ็ตหรือเปล่าไม่รู้มันดูมาดังแล้วมันเร็วมาก อ่ะ The Moon ค่ะ6ไม้ King เหรียญ Queen เหรียญ คุณไม่ขยับเขาก็ไม่ขยับนะ เขาเงียบคุณเงียบนะแต่พี่เมย์มองว่า final นะสถานการณ์เนี้ยตอนนี้มันอาจจะคลุมเครืออยู่แต่เดี๋ยวมันจะได้มีโอกาสในการกลับมา มีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างที่แบบมาอย่างที่มันควรที่จะเป็นน่ะ อย่างสมเหตุสมผลอย่างที่มันควรจะเป็นแล้วก็อยู่ด้วยกันนานๆความสัมพันธ์นี้ไม่โรแมนติกหรอกไร้ซึ่งความโรแมนติกแต่มันอยู่ด้วยกันด้วยความถูกต้องจะได้อยู่ด้วยกันด้วยความถูกต้องจะได้อยู่ด้วยกันด้วยความเหมาะสมอะ King กับ Queen เหรียญ นะคะโปรไฟล์พอๆกันนะคะมีพอๆกันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มาสร้างภาระให้ซึ่งกันและกันแต่อย่างใด ต้องรอคอยอะ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันมี ส่วนใหญ่ไพ่ตระกูลเหรียญขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่หลักปีขึ้นไปนะไม่รวดเร็วหรอกช้าแต่มั่นคง นะคะ ช้าแต่มั่นคง อ่ะ น่าจะมาอีกลำ อ่ะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ชาวธาตุน้ำคนคนนี้ เขาอยากบอกอะไรกับคุณขอไพ่หน่อย เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะดูซิ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ หนึ่งเหรียญ ขอให้รวยอย่างนี้ หนึ่งถ้วย หนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วย และไพ่ไนท์ถือดาบ และไพ่แปดเหรียญ หน้าไพ่นะ ก็เหมือนคำอวยพร ขอให้รวย ขอให้เจอความสุขคอยพบแต่สิ่งดีๆนะแต่จริงๆสิ่งที่เขาอยากจะทำกับคุณคือการเริ่มต้นใหม่ค่ะการเริ่มต้นใหม่การขอโทษนะอย่ารอให้เขาเป็นคนบุกนะฮะเพราะถ้าเขาบุกเขาจะบุกไม่หยุดเลยคนคนนี้ นะเขาพร้อมที่จะพุ่งเข้ามาและให้การ support คุณเป็นอย่างดีในวันหนึ่งที่เขาพร้อมเตรียมตัวเตรียมใจไว้ชาวธาตุน้ำธาตุน้ำบอกว่าบุกมาเถอะพี่หนูรอนานแล้ว บุกมาได้เลย ไม่พร้อมก็บุกมา เวลคัมอยู่แล้ว นะคะอ่ะไปดูกันค่ะไพ่แนะนำ ไปดูซิไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้ชาวธาตุน้ำคะขอไพ่หน่อยค่ะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้ชาวธาตุน้ำคะ ความสัมพันธ์นี้พี่มีความรู้สึกมันดูแบบเป็นความสัมพันธ์แบบเชิงแบบหน้าหยิกอะ ไม่รู้ดิมันดูแบบ มันดูกวนๆ กันด้วยนะ ยียวนมีความกวนประสาทอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ไพ่แนะนำค่ะไพ่แนะนำ จบการศึกษา ไพ่แห่งการจบ บางท่านจบสถาบันเดียวกัน จับปลาสองมือ บางเคสเป็น third party นะ พระพิฆเนศเอ้ยยะ ชี้นำนะคะ โอเคจากหน้าไพ่บางเคสเนี่ยถ้ามันอยู่ในโหมดของความสัมพันธ์ที่เป็น third อะ มัน end game เด้อมันไปรอดยากนะคะหรือมันจะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่าต้องให้เขาไปจัดการอะไรต่อมีอะไรให้มันถูกต้องอะแต่ตัวเราอะสามารถเลือกจบได้ด้วยตัวเองถ้าเรามีความรู้สึกว่าพอไพ่ใบนี้ขึ้นมานั้นแปลว่าคุณจะไม่ใช่คนสุดท้ายอะต่อให้คุณเลือกที่จะให้โอกาสเขาแล้ววันหนึ่งคุณสำเร็จ คุณได้เขามามันก็มีเกณฑ์ที่วันข้างหน้า เขาก็จะมีตัวซ้อนเข้ามาอีกสำหรับคนคนนี้นะ อ่ะอีกเคสหนึ่งถ้าไม่ใช่เคสจับปลาสองมือเนี่ยมันจะเป็นเคสของความสัมพันธ์ที่มันแบบ มันเป็นคนที่เรียนจบสถาบันเดียวกันอะ เรียนจบสถาบันเดียวกันมาอะไรเงี้ยมีความรู้สึกที่ดีต่อกันอะไรเงี้ยหรือบางเคสคุณเลือกที่จะไม่ให้โอกาสเขาเพราะว่าพี่คะหนูก็เชื่อค่ะว่าต่อให้อยู่ในความสัมพันธ์นี้มันก็หน้าตาแบบนี้นะฮะ มีไพ่พระพิฆเนศขึ้นมาด้วยคุณอาจจะเคยแบบไปขอเรื่องความรักกับพระพิฆเนศกับคนคนนี้อะไรเงี้ยหน้าเซ็นทรัลเวิลด์อะไรเงี้ยตีต่างนะสมมุตินะ เพราะตอนนั้นมันเป็นแหล่งไงแหล่งเดินช้อปปิ้งแหล่งเที่ยววัยรุ่นไปกันเยอะ อาจจะเคยไปขอกับท่านหรือตอนนี้ท่านอาจจะกำลังบอกว่าคิดถึงนะจ๊ะอยากให้มาไหว้จังอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากเจออะไรเงี้ยนะคะแล้วก็มีไพ่ชี้นำขึ้นมา ความสัมพันธ์นี้มันจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ของคนที่เดินคู่กันไปนะแต่มันจะต้องมีคนหนึ่งที่เป็นผู้นำคนหนึ่งเป็นผู้ตามเสมอ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีสลับกันบ้างหรือบางเคสก็ใครนำก็นำใครตามก็ตามต้องยอมรับค่ะแต่มันจะไม่ใช่การเดินคู่กัน เพราะฉะนั้นลองพิจารณาดูแล้วกันว่าเราแฮปปี้ที่จะอยู่ในความสัมพันธ์รูปแบบนี้หรือเปล่า นะแต่คนคนนี้พี่มีความรู้สึกว่าเขาก็พร้อมบุกกับคุณพอสมควรค่ะชาว ธาตุน้ำโอเคบุกในวันที่คุณแบบ ไม่ไหวแล้วจ้าพอแล้วจ้าอะไรแบบนี้นะฮะโอเคจบไปแล้วค่ะสำหรับดวงความรักครึ่งเดือนแรกนะคะของชาวธาตุน้ำในเดือนเมษายนที่ร้อนระอุครึ้มๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆสำหรับการเข้ามารับชมคลิปค่ะขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยค่ะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะพี่ลงคลิปที่ดูก่อนใครเนาะวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ